สวัสดีครับผมมื้อนี้พา มาเลาะนาครับ นาเขาเห็นบ่ครับ ฝนก็กำลังมาครับแรงครับ แรงเหลือเกิน ฝนกำลังมาครับ นี่ครับ นี่คือนาเขา เลาะนาเขามาตัดใบเขา ฝนกำลังมาครับ ฝนกำลังมาครับฝนกำลังมา นี่ ถ้ายังรอเบิ่งน้ำครับ นี่ คันเทียบอยู่น้ำ ดูอยู่ให้แต่ว่าเรื่อง ให้นี่ ให้นี่ ให้นี่ก็อยู่อยู่ครับน้ำ น้ำหงอยู่ ตัวน้ำหงให้หน้าอยู่ให้นี่ อยู่อยู่ เสียงปลาบ่อน บูบอบอบอยู่ สิได้คันบ่มีน้ำก็สิได้มาสูบใส่ละครับ จะได้มาสูบน้ำใส่เนาะ ย่างเลาะคันแท้ก่อน ให้นี่ก็ถือว่าน้ำอยู่อยู่ครับ ให้นี่ก็ถือว่าน้ำอยู่อยู่แต่ว่ากะ ต้นหญ้ากะ โอ้ปลาบ่อนปูแบไป นี่ ปลาบ่อนโอ้มีปลาอยู่ตัวนี้ มีปลาอยู่ครับให้นี่ มีปลาอยู่ บนบบบบบบบเลยโอ้ ปลาอย่างปลาเข็งบ่ หาเบ็ดมาใส่บ่จักมือ น้ำก็ถือว่ามีอยู่ครับ ท่านก็มีน้ำอยู่ นี่ ตัวมีน้ำอยู่ สิหาเบ็ดมาใส่ จักผมว่า ก็ถือว่ามีน้ำครับวิถีชีวิตเกษตรกรนะ โอ้หน้าดำ นี่หน้าดำเพิ่นนะครับ หน้าดำ หน้าดำก็งามอยู่นี่เนาะ นี่หน้าบาน หน้าบานต้นใส่ปุ๋ย ก็กำลังสิมาใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วล่ะเทียบนึง แต่ว่าก็รอน้ำ ไอ้นี่แล้วครับน้ำบ่อยู่ บ่รู้ว่าน้ำหัวใส่นั่น เพิ่นบ่น้ำหัวใส่ครับ งาหาอยู่ คันฝนบ่มาก็ บ่มีน้ำสิได้ไปสูบน้ำใส่เดินให้ บ่รู้มันหัวใส่ครับ งาหา หัวลงตรงไหน มันบกลงคือจะบกคักบกนี่แท้ บกคักบกเนี่ยโอ้นี่เนาะ แต่บ่รู้มันไปจังไดมาจั่งใด นี่ครับไม่มีน้ำเลย แต่ฝนลงมาจะได้มาสูบน้ำใช่หรอครับทุกคน ผมอยากเอาน้ำมาสูบใส่ดอกให้ เพราะว่าน้ำบ่มีเลย บ่มีเลยบ่มีหมกไปเลย โอ้ยหมกไปหมกมากครับ ว่ามันห่วงเลย อย่างหาปองมันหัวครับ นั่นโอ้ย รอยรั่ว รอยรั่วบ่รู้มันรั่วใส่ น้ำดีๆอยู่แต่มันบ่เห็นมันของเลย วิถีชีวิตเกษตรกรกับผม แต่รอฟ้ารอฝน รอฟ้ารอฝน ฟ้าฝนสิมาจังไดมาจังได โอ้น้ำบกกับบกเนี่ย อย่าไปอยู่น้ำ นี่ แห้งหมด แห้งหมดเลย นี่แหละครับวิถีชีวิตเนาะ คนทำนา ทำนาหลังฟ้าหน้าสุรินทร์ โอ้ยเขา ตายหมดเลยป่า น้ำบ่มี น้ำบ่มีครับเห็นบ่ หมาลงกินปลา เห็นบ่ แต่ไอ้นี่ยังบ่มีน้ำเลยครับ ไอ้นี่บ่มีน้ำเลย หัวลงหมดเลย สิหัวลงหมดเลย ปลาขวัญ ปลาขวัญ ปลาซิว วันยำยาเลย ปลาซิวปลาขี้เดือด ปลาสิง พายางเลาะเบิ่งครับผม เปียกเด้อไฟนี่บ่มีน้ำน้ำบ่อยู่นี่ งงเงินน้ำหลายๆมันบกลงไปข้างเลย บกคักบกเนี่ย หาปองออกบ่พอจังเลย จักซึมลงหม้องใด นี่ เขาก็เลยบ่งามเลย ไอ้นี่ก็อยู่น้ำอยู่นี่ ไอ้นี่ก็ถือว่าอยู่น้ำอยู่ครับ นี่ ถือว่าอยู่น้ำอยู่ มีน้ำอยู่กับไอ้นี่ครับ นะครับวิถีชีวิตนะ วิถีชีวิตเกษตรกร วิถีชีวิตคนทำเห็ด ทำไร่ทำนาครับ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คนทำนาคนทำนา ก็เอิ้นว่าคนทำนา เขาก็ถือว่าได้การอยู่ ถึงสิบ่เขียวปานใดก็ ได้การอยู่เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ ปุ๋ยมาหว่านลงจากรอบหนึ่ง อาจจะอาจจะได้มาฉีดยาเนาะ มาฉีดอ่า ฉีดอ่าอิหยังเกาะ ฉีด ปุ๋ย ปุ๋ยเลี้ยงไป อาจจะได้ไม่ฉีดปุ๋ยเลี้ยงไปนะครับ ปุ๋ยเลี้ยงไปเขามันบ่ขึ้น เขาบ่ขึ้นก็จะได้ไม่ฉีดปุ๋ยเลี้ยงไปแล้ว เห็นบ่ มันแค่ก็ขาดเนาะ บุกเลย น้ำก็มานี่ให้หล่นมานี่ พอสิหล่นย้อนนะจังได๋ก็ได้ วิถีชีวิตครับ ห้อยผู้ใดมันอันยอไอ้แหะนี่ ตัวห้อยคน โอ้น้ำก็ถือว่าหง หงอยู่หงอยู่ น้ำให้นี่ก็ถือว่าหง หงตกหาหงดูบ่บ่บกครับ น้ำให้บ่บ่บ่บกเนาะ ไม่ไม่ลดเนาะ บกหัว น้ำเต็มให้อยู่ น้ำเต็มให้หน้าอยู่ดอก ถือว่าได้การ ถือว่าได้การอยู่ น้ำเต็มให้หน้าอยู่ นี่ ปลากระบอนนะครับปลาบอนแววไปอยู่ นี่ครับน้ำไหลลงมาจากคลองนี่นะผมจะมาสูบ ใส่หน้าอยู่จากมืออยู่เนาะ ฟังทั้งปุ่นผมมีน้ำ บ่มีน้ำเขามาสูบใส่ครับ ถ้าบ่มีน้ำเขามาสูบใส่ครับโอ้ นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินคนทำนานะ นี่แหละครับโอ้ นี่แหละ เอาคลิปนี้กับฝากสำเนียงครับผมสวัสดีครับ